รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ทางททบห้าค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะในเรื่องของสถานที่เที่ยวที่กินอร่อยอร่อยเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะคะ พร้อมกับกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่จะมามอบให้กับคุณผู้ชมไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะดิฉันนะคะดร.อนงค์ปิรันโอวาทสกุลทันแล้วก็ที่นั่งทางขวามือดิฉันก็คือดร.ทันสกุลทันนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะเราทั้งสองนะคะก็เป็นผู้บริหารมูลนิธิธรรมทานกุศลจิตและพิพิธภัณฑ์จรรโลงพุทธศาสนานะคะที่หลวงพ่อสามดงตันทโชโตนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดอรัญพรหมารามท่านได้เมตตานะคะเป็นประธานที่ปรึกษานะคะฝ่ายบรรพชิตนะคะของทางมูลนิธิและพิพิธภัณฑ์จรรโลงพุทธศาสนานะคะนอกจากนี้ท่านก็ยังเมตตานะคะไปแสดงธรรมที่พิพิธภัณฑ์จรรโลงพุทธศาสนาให้ทุกๆเดือนนะคะก็เป็นที่มาของคณะเจ้าภาพนะคะซึ่งเป็นครอบครัวของดิฉันนะคะนำโดยคุณพ่อนะคะท่านดรชัยยุทธปิรันโอวาทและก็คุณแม่คือดรอรวรรณปิรันโอวาทนะคะก็ได้มีจิตศรัทธาค่ะอย่างที่หลวงพ่อท่านกล่าวไว้เรามีจิตศรัทธาที่จะมาพัฒนาวัดแห่งนี้นะคะให้เป็นศาสนสถานที่เป็นจุดศูนย์กลางนะคะในการเผยแผ่พุทธศาสนานะคะสำหรับศาลาแห่งนี้นะคะก็มีการวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นเนี่ยคณะเจ้าภาพเราก็มีความตั้งใจที่จะสร้างศาลาแห่งนี้เนี่ยให้เสร็จทันนะคะ วันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อในปีนี้คือ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็เร่งกันมากค่ะเรียกว่าวิมุตติธรรมศาลานะคะโดยในวันดังกล่าวค่ะก็จะมีพิธีในการยกฉัตรเกล้าชั้นขึ้นกลางกั้นเหนือพระประธานคือพระพุทธวิสุทธิศาสดานะคะแล้วก็จะมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะบนพระเกศของพระประธานที่ประดิษฐานณวิมุตติธรรมศาลาแห่งนี้ค่ะยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกท่านแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะสามารถมาร่วมงานบุญนะคะมาร่วมกันฉลองวิมุตติธรรมศาลาแห่งนี้มารับฟังการแสดงธรรมเทศนาที่ดีๆกันนะคะในวิมุตติธรรมศาลาแห่งนี้ให้ให้สมประโยชน์ที่เจ้าภาพนะคะมีความตั้งใจสร้างถวายไว้เป็นศาสนสถานค่ะขอบพระคุณค่ะ
เจริญพรคณะสาธุชน หลวงพ่อได้รับเกียรติจากทางททบห้าได้มาร่วมถ่ายทำบันทึกเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของวัดวัดนี้ชื่อวัดอรัญพรหมารามบ้านหนองปลวงน้อยตำบลวังไม้แดงอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาชื่อหลวงพ่อชื่อพระสามดงจันทโชโต ได้รับการแต่งตั้ง เป็นพระครูสัญญาบัตร ชื่อพระครูวิสิทธิ์พรหมจริยคุณเริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผ่านมาก็ปีนี้เป็นปีที่สามสิบเอ็ดก็เพิ่งมามีศาลาเรียกว่าวิมุตติธรรมศาลาที่โอโถงกว้างขวาง ที่จะทำการสมโภชทำการถวายเฉลิมฉลอง วันที่ ยี่สิบ สิงหาที่จะถึงนี้หลวงพ่อเกิด ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อย ก็เลยเอา ยี่สิบ สิงหาคมเป็นวันทำบุญประจำปีของวัดก็เลยคลุกคลักมาประจำเพราะเป็นฤดูฝนก็เลยได้ปรารภเรื่องนี้กับลูกหลานไม่มีที่ที่จะทำประกอบศาสนพิธี ศาสนสถานก็คือศาลา มันไม่พร้อมมันไม่พอสำหรับรองรับคณะศรัทธาสาธุชน เป็นสถานที่อบรมภิกษุสามเณร อบรมคณะศรัทธาญาติโยมอบรมคณะผู้ที่มาปฏิบัติธรรมแสวงธรรม ก็เลยได้ศาลาหลังนี้ขึ้นมาเรียกเลยตั้งชื่อขนานนามว่า วิมุตติธรรมศาลา วันที่ ยี่สิบ สิงหาที่จะถึงนี้ คณะศรัทธาญาติโยมผู้ที่ร่วมสร้างก็ได้การนำพาของดรชัยยุทธวิรันทโอวาท และบริวารของท่าน จะมาทำการสมโภชจะทำการ เฉลิมฉลอง จะเฉลิมฉลองจะถวายแก่คณะสงฆ์ให้คณะคณะสงฆ์ จาตุรทิศทิศทั้งสี่ที่จะมาบริโภคใช้สอยศาลาหลังนี้ เพื่อความ สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของคณะเจ้าภาพหลวงพ่อก็มั่นอกมั่นใจมากว่าหลวงพ่อตั้งอกตั้งใจที่จะ บำเพ็ญคุณงามความดีที่แล้วมาก็ตามที่กำลังทำอยู่นี้ก็ตามและที่จะกระทำต่อไปก็ตามเชื่อว่าใน เจตนากุศลจิต กุศลจิตกุศลเจตนาที่หลวงพ่อมุ่งมั่นตั้งมั่นตั้งแต่วันที่อุปัชฌาย์อุปสมบท ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จนวาระนี้ก็ยังนั่งตั้งปณิธานมุ่งมั่นว่าจะเสียสละทำกิจการงานเพื่อศาสนา เพื่อที่จะนำพาตามโอกาสตามความเหมาะสมขอให้เชื่อมั่น พวกเราท่านทั้งหลายได้มาแล้วก็ตามหรือยังไม่มาก็ตาม ขอให้มาเพื่อดื่มด่ำเอาความสุขเอาความดีงามเอาสมบัติก็คืออริยสมบัติ ที่จะพึงได้พึงมีพึงเป็น สมบัติทั้งที่ว่ามาทั้งโภคียสมบัติพวกเราก็หามาด้วยลำแข้งด้วยวิชาความรู้ด้วยวิริยะอุตสาหะภาคเพียรแต่ธรรมสมบัติซึ่งเป็นสมบัติภายในจะต้องขวนขวายหาสถานที่สถานที่ที่เหมาะสมเบื้องต้นก็คือวัดวาอาวาส แต่ละวัดแต่ละวัดก็เป็นสถานที่โปรยหว่านปลูกฝังให้ กุลบุตรกุลธิดาได้มาสดับตรับฟังโดยเฉพาะวิมุตติธรรมศาลาหลังนี้ที่จะได้สมโภชวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่จะถึงนี้ ก็ปวารณาทั้งหลวงพ่อเองหรือคณะศรัทธาเจ้าภาพปวารณาในทิศทั้งสี่ใครยังไม่มาก็ขอให้มาใครมาแล้วก็ขอให้อยู่ด้วยความผาสุกนี่เป็นปณิธานมุ่งมั่นต่อการรังสรรค์สร้างขึ้นมา